กลับมาคืนชีพอีกครั้งกับภูเก็ต เอฟซี
The Islander.
ความตื่นเต้นพลังในศรัทธาและประวัติศาสตร์หน้าใหม่จะเกิดขึ้นอีกครั้ง ชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลยามาฮ่าลีกวัน สองพันสิบสอง ภูเก็ต เอฟซี ปะทะ ปตท.ระยอง ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ สดจากสนามสุระกุล จังหวัดภูเก็ต ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป และสามารถรับชมเทปบันทึกการแข่งขันได้ ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ทางช่องไอเดียทีวี ทีวีหมายเลขแปด ร่วมสนับสนุนการแข่งขันโดย